เอาล่ะต้องขอสวัสดีคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีแฟนๆชาว FateSeries ทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับช่อง BasSenpai อีกแล้วนะครับผม ก็เกี่ยวกับ FateWeapon นะครับที่เราจะทำเกี่ยวกับอาวุธนะครับใน Fate นะครับผมในจักรวาลของ Fate ว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันทำอะไรได้บ้าง มันมีประวัติที่มาที่ไปยังไงนะครับผม ก็จากหลายๆคลิปนะครับที่ผมได้ทำเกี่ยวกับอาวุธเนี่ยใน FateWeapon มาเนี่ย ก็มีหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับเกี่ยวกับอาวุธชิ้นนี้ เกี่ยวกับอาวุธนะครับที่ EMIYA Archer ใช้ โดยการที่ emiya Archer ใช้นะก็คือการเอาที่มันเป็นดาบมาเนี่ย แล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นลูกธนูแล้วก็ยิงนั่นเอง ก็เกี่ยวกับอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าคาราโบก็ตามภาษาญี่ปุ่นนะครับมันก็ไม่ได้อ่านว่าคาราโบหรอกครับมันจะอ่านว่าคาราโดโบมันจะมีคำว่าโดลงมาอีกนิดนึงนะครับผม ก็ตั้งแต่ที่ผมดู Fate มาตั้งแต่ภาคแรกๆเนี่ย ตั้งแต่ที่มันมีไอ้คาราโบขึ้นมาเนี่ยผมก็เรียกว่าคาราโบมาตลอดเลยนะครับผม ก็ใครจะเรียกไงเนี่ยก็ ต้องพิจารณากันเองนะครับผม ก็ คาราโบนะฮะมันมีหลายเวอร์ชันมากๆเลยนะครับ ไม่จะเป็นเวอร์ชันต้นตำรับที่เป็นของเจ้าของจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชันดัดแปลงเวอร์ชันสองก่อนที่จะมาเป็นของ Emiya แล้วก็มีเวอร์ชันสามมาอีกนะครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเล่าทีละเวอร์ชันเวอร์ชันเลยนะครับผม ก็คาราโบนะครับเวอร์ชันต้นตำรับนะครับผม หรือจะมีอีกชื่อว่าคือดาบสายรุ้งนั่นเอง เป็นอาวุธนะครับที่มีเจ้าของสองคนนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยเจ้าของเริ่มแรกเนี่ยของคาราโบเลยนะครับผมเจ้าของคนแรกเลยก็คือกิลกาเมชครับผม มันเป็นหนึ่งในสมบัติวีรชนอย่างหนึ่งนะครับใน Gate of Babylon ของกิลกาเมชนะครับตอนที่จะส่งต่อผ่านยุคสมัยผ่านประวัติศาสตร์เนี่ยมาถึงเฟอร์กัสแมกรอยนั่นเอง ก็เฟอร์กัสแมกรอยนะครับเป็นวีรบุรุษชาวไอริชและเป็นนักรบผู้กล้าหาญของอุสเตอร์ไซเคิลหรือตำนานเซลติกนั่นเอง ที่เกี่ยวกับประวัติของคูฮูรินนะครับผมมาจากตำนานเดียวกัน แล้วก็เฟอร์กัสนะครับยังเป็นที่รู้จักกันในฐานะของหนึ่งในอัศวินกิ่งแดงที่ทรงเกียรติด้วยนะครับผม เฟอร์กัสนะครับเป็นผู้ใช้ดาบเวทมนต์ที่เป็นที่รู้จักกันในนามของเพื่อน แล้วก็เป็นพ่อบุญธรรมของฮีโร่คนหนึ่งก็คือคูฮูรินเอง เป็นทั้งพ่อแล้วก็เพื่อนเลยนั่นเอง โดยคาราโบต้นตำรับนะครับดาบสายรุ้งของเราเนี่ย โดยลักษณะของคาราโบต้นตำรับนะครับก็จะเป็นเหมือนดาบ แล้วก็มีลักษณะเป็นเหมือนเกลียวสว่านนะครับผมเป็นลักษณะของดาบนั่นเอง โดยคาราโบนะครับมันเป็นการโจมตีที่มีพลังสูงมาก แล้วก็ระยะกว้างมาก ที่สามารถนะครับทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างได้เลยทีเดียว แล้วกล่าวกันว่านะครับผมคาราโบแบบต้นตำรับเนี่ยยังเป็นต้นแบบของดาบวิเศษ แล้วก็ดาบศักดิ์สิทธิ์ในยุคต่อๆมาอีกด้วยนะครับผม อย่างเช่นนะครับผมเป็นต้นตำรับของดาบ Excalibur กาลาทีนนั่นเองนะครับผมที่เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ในยุคต่อมา มีการกล่าวไว้ในตำนานครับว่าเมื่อเปิดใช้งานดาบคาราโบแล้วเนี่ยดาบแห่งแสงเนี่ย ดาบแห่งแสงนะครับมันจะปล่อยดาบระยิบระยับออกมานะครับผมที่มันจะทอดยาวออกจากดาบวิเศษครับดุจดั่งสายรุ้ง มันก็เลยชื่อว่าดาบสายรุ้งนั่นเอง แล้วต่อมานะครับก็มาดูกับ Caladbolg เวอร์ชันสองนั่นเองนะครับผมเป็น Caladbolg ที่ EMIYA Archer ใช้นั่นเองนะครับผมมันเป็นอาวุธนะครับรุ่นแก้ไขจากของ Caladbolg เดิมนะครับผม โดยใส่การเสริมพลังเข้าไปแล้วก็การดัดแปลงต่างๆโดย EMIYA Archer นะครับพบดาบเล่มนี้เข้าโดยบังเอิญนะครับผมในช่วงชีวิตหนึ่งแล้ว EMIYA Archer นะครับก็ได้เพิ่มดาบ Caladbolg เนี่ยเข้าไปเป็นหนึ่งใน Noble Phantasm จำนวนมากมายนะครับที่เก็บไว้ใน Unlimited Blade Works แล้ว EMIYA Archer เนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงการทำงานของมันนะครับให้มันเป็นลูกศรแล้วก็ให้มันเหมาะกับสไตล์การต่อสู้ของตนเองด้วย Caladbolg นะครับเมื่อยิงออกไปเนี่ยความรุนแรงของมันนะครับจะอยู่ในระดับ A เลยทีเดียว ในระหว่างที่มันลอยอยู่นะครับผมมันจะหมุนตัวกลางอากาศทำให้เกิดการบิดเบือนของมิติโดยรอบและทำให้ Caladbolg นะครับสามารถยิงทะลุเป้าหมายได้เลยทีเดียว Caladbolg นะครับมันยังทรงพลังมากพอนะครับที่สามารถทำลายเกราะป้องกันของ caster ในภาค Fate Stay Night ได้นะครับผมจากที่เราเห็นนะครับว่า Archer เอมิยะเนี่ยได้ใช้ Caladbolg นะครับยิงใส่เมเดียนะครับซึ่งตอนนั้นเมเดียเนี่ยก็เปิดโล่ป้องกันเวทมนต์ของเธอ แต่ว่านะครับ Caladbolg เนี่ยก็เจาะทะลุเข้าไปได้เลยทีเดียว ด้วยความที่มันเป็นเหมือนกับสว่านนะครับที่ทะลวงได้ทุกเป้าหมายแล้วก็มีความสามารถในการบิดเบือนมิติทำให้มันเป็นอาวุธจู่โจมที่ดีมากๆแล้วก็แรงมากๆเลยนอกจากนี้นะครับ Caladbolg เวอร์ชันสองเนี่ยมันยังสามารถสร้างระเบิดขนาดใหญ่ที่สามารถทำลายเป้าหมายได้เลยทีเดียวถ้าให้เปรียบ Caladbolg กับอาวุธในปัจจุบันของเราเนี่ยก็จะนึกถึงประมาณนิวเคลียร์หรือไม่ก็จรวดนั่นเองนะครับผมที่เมื่อยิงออกไปเนี่ยสมรภูมิเนี่ยก็ต้องเละเป็นฝุ่นเลยทีเดียว แล้วก็จะมี Caladbolg นะครับเวอร์ชันสามนั่นเองนะครับที่น้องอิริยาสติลใช้นั่นเองนะครับผมก็ เป็นในช่วงที่อิริยานะครับได้มีการใช้การ์ดของอาร์เชอร์แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยน่าจะ วิกฤตสุดๆเลยนะครับผม ตอนนั้นอาร์เชอร์ก็เป็นคนควบคุมร่างเองนะครับหรือว่าน้องคุโระนั่นแหละ โดยตอนที่น้องอิริยาใช้นะครับน้องอิริยาเนี่ยก็ ปล่อยชื่อที่แท้จริงของ Caladbolg แล้วมันก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและมันยังช่วยเพิ่มความสามารถในการเจาะทะลุทุกอย่างด้วยการบิดเบือนพื้นที่ด้วยนะครับผม ทำให้น้องอิริยาในตอนนั้นก็สุดจัดอยู่นะครับผมถือว่าโหดเอาเรื่องเลยทีเดียว ก็เกี่ยวกับ Caladbolg นะฮะมันเป็นอาวุธ ที่มันไม่ได้มี <laughs> ประวัติอะไรมากมายอะไรนะฮะผมไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นต้นตำรับ หรือว่าเวอร์ชันดัดแปลงเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามที่เอมิยะใช้หรือว่าน้อง อิริยาใช้นะครับผมมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าประวัติเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากอะไรในคลิปนี้ทุกคนก็อาจจะได้ฟังประวัติที่ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยเพราะว่า มันมีแค่นี้จริงๆ <laughs> ด้วยความที่ผมเห็นว่าอีทำไมมันน้อยจังว่าถ้าทำแล้วมันจะได้กี่นาทีวะผมก็เลยอ่ะเอาเวอร์ชัน เวอร์ชันต้นตำรับมาด้วยเวอร์ชันดัดแปลง สามมาด้วยเวอร์ชันดัดแปลงสองรวมเข้าด้วยกันเลยนะครับผม ว่าถ้าผมทำเวอร์ชันเดียวนะโอ้โหบอกเลยทุกคนได้ดูคลิปประมาณแค่สองนาทีสามนาทีเองนะครับผม ก็ Caladbolg นะครับที่เราเห็นกันก็จะเห็น EMIYA Archer ใช้ในการยิงใส่หลายๆคนนะครับผมว่าจะยิงใส่ Berserker หรือว่ายิงใส่ caster อย่างเงี้ย ก็เป็นอาวุธอย่างหนึ่งที่เท่มากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนติดใจนะครับที่ดาบเอมิยะดาบที่เอมิยะใช้เนี่ยในการเอามาทำเป็นลูกธนูเนี่ยมันคืออะไร ทุกคนก็เลย สงสัยแล้วก็ให้ผมเนี่ยทำประวัติของมันขึ้นมาทำข้อมูลของอาวุธชิ้นนี้ขึ้นมา มันก็เป็นอาวุธอย่างหนึ่งนะครับที่มันก็เท่อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายขนาดนั้น ไม่เหมือนกับคันโชหรือว่าบาคุยะ อาวุธหลักๆที่ Archer เอมิยะใช้นั่นเอง ส่วนอาวุธอื่นๆนะครับ มันก็มันก็มีนะครับ <laughs> อาวุธของเอมิยะ เพราะเราก็รู้ได้ว่า EMIYA Archer เนี่ยสไตล์คล้ายๆกับกิลกาเมชที่เมื่อเจออะไรในชีวิตเข้าไปเนี่ยก็จะเก็บเข้าไปใน Unlimited Blade Works ถ้าเป็นกิลกาเมชนะก็จะเก็บไว้ใน Gate of Babylon อย่างเงี้ย ทำให้สองคนนี้มีอาวุธที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่ถ้าหากให้ผมทำอาวุธทุกอย่างเนี่ย มันก็จะอันนี้ต้องไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็เกี่ยวกับอาวุธชิ้นนี้นะครับคาลาโบนั่นเองนะครับผม ก็ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ